ไอ้เหี้ยลูก อุ้ยไม่ต้องขึ้นนะ เอา จะขึ้นเลยอะไอ้เหี้ยลูกพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีจ้า
นี่สวัสดีจ้าสวัสดีครับวันนี้คุณหมีชาแนลครับพามาเที่ยวนะครับ ที่ศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหมู่บ้านอนุรักษ์บ้านควาย รู้จักควายป่ะ
รู้จัก
รู้จักอ่ะ ไปดูข้างในกันดีฟ้าวันนี้ซื้อบัตรก่อน
ซื้อบัตร ซื้อซื้อบัตร
ครับเราก็ไปจุด จำหน่ายบัตรก่อนผู้ใหญ่ยี่สิบ เด็กสิบบาท ผู้เฒ่าเท่าไหร่
การแสดงจบบริการนั่งเชียร์นั่ง
เดี๋ยวรอแป๊บ
ติดต่อซื้อบัตรเพิ่มในราคาบัตรนั่งเชียร์ผู้ใหญ่
ครับ
จะเสียค่าโชว์ค่าได้ยี่สิบบาทซื้อได้หน้าลานโชว์เลยค่ะ
อันนี้สองใบใช่ไหม
สามใบนะคะ
ไป ไปนี่เราก็สามใบ ไป ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรมาเรียบร้อยแล้วไปไปเข้าไปดูข้างในครับนี่ทางเข้าโอ้โหโคตรสวย ไม้ไผ่ลำใหญ่มาก ไม้ไผ่แม่งลำโคตรใหญ่ บ้านควาย จากบ้านควายไป โอ้ควายตัวใหญ่มากดูดิ ควายเพียก
ขายเนี่ยก็เอาเอาลวดทำอะ
นี่ ไปพม่าบุก หลบ นะ ตอนนี้เราต้องรีบเข้าไป ดูพิพิธภัณฑ์โชว์ควายก่อนนะเพราะว่ามันเปิด สิบเอ็ดโมง มันอยู่ข้างในจ้ะ เราตอนนี้เราก็รีบเร่งเดินไป
เชิญด้านในนะ
นี่ครับเข้ามาดูควายเขาเรียกโชว์อะไรนะพี่
โชว์ควายอ่าโชว์ควายยิ้มได้ค่ะ
โชว์ควายยิ้มได้ด้วย สิบเอ็ดโมงกับกี่โมงครับพี่
สิบเอ็ดโมงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็สี่โมงเย็นแต่ละรอบค่ะ
ครับผมไปดูข้างในกันดีกว่า
ติดต่อซื้อบัตรเพิ่มเติมด้านนี้ได้นะคะอ๋ออันนี้
ลุก โอ้โหเข้ามาแล้ว ควายยิ้มได้
สมัยก่อนนั้นยังไม่มีรถ เวลาที่เราจะเดินทางไปไหนต่อไหน ชาวนาก็ต้องใช้ควายเทียมเกวียนเพื่อใช้บรรทุกสิ่งของต่างๆเกินที่เราจะแบกหามได้ แม้กระทั่งน้ำหรือน้ำตาลทราย
แม่
อืม
จากภูมิปัญญาของพื้นบ้าน
เมื่อก่อนแม่ทำนาเคย ใช้ควายไถนามั้งปะ
ที่ ต้นไม้และมาเป็น
เคยจ้ะ
เคยจ้าด้วยนี่ดูมองกล้อง
เครื่องจักร แล้วขับเคลื่อนด้วยแรงงานของควาย
แล้วทำไมถึงใช้ควายไถนา
ในขณะที่ใช้ควาย
ก็ไม่มีอะไรไถก็เอาควายไถเนี่ย
หากเราเอาต้นอ้อยยัดเข้าข้าง
เอาวัวไถได้ไหม
งัวเปล่า
ล่าง น้ำอ้อยนั้นไหลออกมา
ไอ้หนัวนะเขาทำอะไรอ่ะ
อย่างนี้เรียกว่าที่หีบอ้อยในสมัยโบราณ
วนเวียนอะไร
นั่นเขาสีข้าวป่ะ
อืม
โอ้
ไม่ใช่อ่ะ
หากนำท่านย้อนไปนิดนึงในช่วงที่ข้าว
ตอนนี้เราก็มาข้างในแล้วครับมาดูที่
วิถี ข้าวสมัยนั้นชาวนายังใช้
โชว์ควายอยู่นะ
ช่วยงาน ยกตัวอย่างเอาข้าวไปรวมไว้ที่ลานซึ่งเอาข้าวที่เกี่ยวไปรวมไว้
คนเยอะค่าเข้านี่เข้ามายี่สิบบาทใครอยากเข้ามาดู
หากเรามองไปทาง
คนละยี่สิบไม่แพงเนาะ
เห็นควายตัวหนึ่งที่กำลังนวดข้าว
สมัยก่อนนี้ใช้พวกควายนวดหมดเลย
พัดไว้
ควายทำ
เพื่อไม่
ทำนา
นี่คือความยิ้มของบ้านควายสุพรรณบุรีบ๊อบโรสมา
แหม ยิ้มได้ด้วย
เปลี่ยนชุดที่สองเข้ามาต่อเนื่องจากเจ้าแดงมาเปลี่ยนเป็นสีดำชื่อว่าโด โดยืนตรงกลางแล้วส่งยิ้มสวยๆสิลูกยิ้มดีๆลูกส่งความสุขด้วยรอยยิ้มหวานๆทุกหนุ่มพญาควายนั้น
พญาควาย โอ้พญาควายยิ้มไม่ด้วย
ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัวดำทั่วไปครับ
เออ
เป็นพญาควายนั้น จะมีจุดเด่นดังต่อไปนี้
โอ้โหแหม เสียงไม่ขาดนะ ขึ้นควาย
เอาเอาเหยียบนี่เลย
โหพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงไงก็เปื้อนอยู่แล้วผม ไปเลย
เอ้ย
โยนขึ้นไป
หมูขี้ควาย <laughs> นานนะใช้รูปผมเอาขวาควายบางหน้าใช่ไหมครับในวิธีการลงควายครับขวาควายครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวล้ม
ครับ ขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ โห โหใหญ่มาก หมูขี้ควาย <laughs> อันนี้ควายเผือก ไปขึ้นเลย ยอยอ สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้ก็ โอกาสดีโชคดีครับได้เจอลุงพอดีครับวันนี้ที่ศรีประจันสุพรรณบุรีบ้านเรานะครับ
ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ก็ได้ดูโชว์ไปแล้วลุงครับอันนี้คือควายที่ว่าหายากใช่ไหมครับ
อืม อันนี้อันนี้เขาเขาเรียกว่าพญา
พญาใช่ไหมครับ
พญาควายเนี่ยมันจะมีในประเทศไทยที่เราสำรวจดูประมาณสักมีไม่เกินห้าตัว
โอ้โหไม่เกินห้าตัวครับ
ณปัจจุบันนี้นะฮะ ก็หนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้ที่สวยที่สุดในประเทศไทย สวยที่สุดในประเทศไทย
โอ้
ที่มันสวยของพญาเนี่ยก็คือหมายว่า เริ่มจากต้นก็คือเขาก่อนเขามันจะสวย
เขา เขางงเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ครับ แล้วก็หน้าผากมันก็จะแด่งสีขาว
นับ
นะครับ แล้วก็หางเราจะเห็นหางมันขาวนะฮะ
โอ้
ครับผม
ปลายห่างจากที่ข้าวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วขามันก็จะด่าง เราเห็นได้ชัดตรงนี้
เห็นได้ชัดเลยอันนี้คือจะเป็นพญาควายเลย
ครับ ถ้าเราไปดูตัวดำทั่วไปจะไม่ค่อยมี
ครับแต่ตัวนี่ลักษณะตัวจะนิ่มไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ผิวมันจะเรียบ
ตัวนี้ กี่ปีครับนี่ครับ
อันนี้สิบหกปีแล้วครับ
สิบหกปีโอ้โห โอเคครับถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับศรีประจันบ้านควายครับมาเจอลุงได้ที่
ครับ
ตรงโชว์ควายนะครับ
อ๋อ เป็นคนบรรยายอยู่ที่นี่ด้วย
ผมเป็นคนบรรยายโชว์ควายครับโอ้ครับขอบพระคุณมากครับลุงครับ
โอเค ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมให้ความรู้ดีๆนะครับบ้านควายสุพรรณบุรี ไป ไปก่อนนะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้สวยมากเลยตัวนี้
ให้ยิ้มก็ยิ้ม
อืม โหทางเดินแบบคลาสสิกมาก
ควายยิ้ม
ฮะ ขณะนี้ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะมาอีกที่หนึ่งไฮไลท์ ของที่นี่เลย คาเฟ่ กาแฟควาย กาแฟดูควายไม่ใช่กาแฟควายนู่น
สิ่ง
โอ้โหสุดยอด โอ้ยแม่
ถ่าย
ก็ไปซื้อที่ไหนกัน ฮะฝนกำลังตกเลย นี่กินด้วย มันเล่นน้ำด้วย มันเหมือน วางนี่วางนี่เร็ว ใจเย็นใจเย็น เอ้า เฮ้ย โอ้ยฝนก็แรง เอ้า ลูก เอ้ย มาให้จับด้วย ฝนตกแรงมาก โอ้ย สวยเลย นู่นนั่งเกวียนได้ด้วยนะ สุดยอดครับ อันนี้คือฮิปโป ฮิปโปหรือควาย แม่เป็นไงชอบไหม ชอบมากป่ะ
มาก
นี่มาก วันนี้มารับแม่ กลับราชบุรีครับจะไปเที่ยวราชบุรี ก็เลยแวะมาบ้านควายที่ศรีประจัน สุพรรณบุรีครับ ระวังลูกพงนะ แพม อร่อยไหม เอาข้าว ดึง ฮ่า ใช่ไหม เยอะลูก อุ้ยไม่ต้องขึ้นนะ เอา จะขึ้นเลยอ่ะ ใจเย็นลูกพี่ โอ้ ใจเย็นลูกพี่ เห็นไหมเห็นมั้งเอ้า อุ้ยอุ้ย มีแย่งกันด้วย ฮะ ตัวโคตรใหญ่ ถ่ายรูปหน่อย ให้เพื่อนหน่อย ค่อยมองวะให้เพื่อนมองวะ ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อุ้ยเกือบกินนิ้ว เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้นอนกินนิ่งเลย